คนอื่นเขามานาเขามาอะไรก็ผ่านเนี่ยเขาบอกเฮ้ยมึงใช้อะไรวะ
สวัสดีครับคุณลุง ก่อนที่ลุงจะมาใช้ของเราเนี่ย ลุงใช้อะไรมาก่อนครับ
ต้องไปซื้อยาขวดหนึ่งสี่ห้าร้อย
ใช้ดีไหม
ก็รู้สึกว่ามันดีมันกระเตื้องขึ้นแข็งตั้งดีจังเลย
ก่อนที่ทุกคนจะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ ที่ลุงกำลังพูดถึงนั่นก็คือช้างสยามนะครับ และนี่ก็คือลุงจำเนียน รุ่นใหญ่อารมณ์ดี เจ้าของนาข้าว พื้นที่
แปดไร่
ยังไม่ได้ถามเลยมาโท
เอาช้างสยามมาใช้เป็นไงมั่ง
ก็รู้สึกว่ามันดีฉีดปุ๊บได้สักอาทิตย์มันกระเตื้องขึ้นแข็งใบตั้งดีจังเลย
ครับ ข้าวมันออกมาดีไหม
ผมว่าดีอ่ะ
ใช้ช้างสยามอย่างเดียวแล้วพวกยาไอ้ที่เคยใช้ไม่ใช้เลย
ก็เนี่ยเห็นเห็นอยู่เนี่ยคนอื่นเขามานาเขามาอะไรก็ผ่านเนี่ยเขาบอกเฮ้ยมึงใช้อะไรวะ
จะอะไรอีกล่ะ ที่ทำให้ต้นข้าวแข็งแรงใบตั้งข้าวออกรวงดี ช้างสยามไง
พอมันเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงใจชื้นไหม
ชื้นที่เป็นงั้นผมจะสั่งต่อเหรอ
สั่งต่อแล้วฝากบอกต่อด้วยนะครับลุง
ไอเราจะพูดมากเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์ก็เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย
นาฝั่งข้างๆอันนี้ใช่ของเราไหม
ไม่ใช่ของพี่
ได้ใช้ไหม
เขาจะใช้อะไรเราเขาเชื่อคนยาก
ก็เห็นกันชัดๆขนาดนี้ ผมว่ารอบนี้เขาน่าจะเปลี่ยนใจนะครับ
มันเห็นความแตกต่างเลยนะ
อ้าวอ้าวก็ดู
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ใช้ต่อไหม
ต่อที่พอผมเท่านา
สำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ